สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้าเพื่อนๆ จ๋า วันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าว แต่ก็ลมมาเป็นช่วงๆ เพื่อนๆ จ๋า ถามว่าร้อนมากไหม ร้อน แต่ว่าถามว่าทนได้ไหม ทนได้จ้ะ ทนได้จ้ะ โอเค ไงน้องวัว น้องแฝด กินน้ำ สีขาวนะไม่ใส่สัว ไปเข้าบ้านไป ไป ไปเข้าบ้านไปแฝดไป ไป โอ้ ล่วงเลยเด้นี่ ฮะ จังไดนี่ ไปได้แต่กลับมาบ่ได้จังไดวะ หืม ล่วงแล้ว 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 สองตัวนี่ ไปไหน อาจสิเล่มคัก ไป ของอะไรอีก โอเค <sighs> เพื่อนจ๋า เลี้ยงวัวค่ะ เลี้ยงวัว เดี๋ยวใส่ซิปก่อนร้อน เป็นบ้าอากาศร้อนๆ เด้อ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลย เพื่อนๆ เบิ่งท้องฟ้าดินะ เคยเห็นท้องฟ้าไหม สวยเนาะ วัวอยู่ตรงนู้น ยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย ไปตั้งฝุ่นเพื่อนๆ จ้า บ่ไหวแล้ว หิวน้ำแฮง คอแห้ง หลายชั่วโมงแล้วนี่ ไป คอก คอก ไปเลย คอกเลย ตอนนี้ไม่ไหวหรอก หิวน้ำแล้ว ไป ไป โอเค ไปพู้นหมดท่านแล้ว มา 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 โอ้ โอ๊ย มา เอากิน เชิญ ร้อนนะเนี่ย ฮ้อนนะ ขอถอดเสื้อหน่อยเถอะ เห็นหนูไหม เบ๊ะ เสื้อ เปีย เอา เอาแดง หมดแล้ว ไม่มีแล้ว มา โอ้ เพื่อนๆ จ๋า ฮ้อนแฮงอีหลี วันนี้นะ เลี้ยงงัวด้วยบักทันเด้อเพื่อนๆ จ๋า โอเคไหม ปะ พักนาง พักเบรกนางมั่ง ไม่ไหวแล้วร้อน เหนื่อยเด้ งัวของบ่ เอ้า เอ้า น้องแฝดเฝ้าไปใส่ น้องแฝดก็ได้ <laughs> น้องแฝดเฝ้าแม่ไปไหนเลย เอาไปทั้งผุนทั้งผุนนะ หญ้าหลายๆ ไม่เอา วันนี้รู้สึกว่านางบอกว่าบรรดาวัวอิ่มมากเลยวันนี้ นางฝากกับเมื่อยด้วย แป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ตอนนี้รู้สึกพุทราจะหมดต้นแล้ว เราก็ต้องหาของสำรองไว้ด้วยเพื่อนๆ หาของสำรองคืออะไร มะยม มะยมเด้อเพื่อนๆ จ๋า แต่ว่าเดี๋ยวเราขอใส่เสื้อดีกว่านะ รู้สึกว่าแดดมันเลียผิวฉัน เดี๋ยวผิวขาวๆ ฉันจะดำซะก่อน ซบ นี่ไง โอเค จบ มะยม มะยมคลุกกับน้ำปลาอูมามิ น้ำปลาอูมามิแล้วก็น้ำตาลเด้อ อร่อยเวอร์เบอร์ตอง แซ่บ สุดๆ เราต้องกินน้ำมันด้วย เพื่อนๆ จ๋า ใส่พริกนิดเดียวนะ ที่มันแดงๆ ไม่ใช่มันแดงนะ มันดำ พริกขั่วคราวที่แล้วมันแบบว่า มันไหม้ไง มันก็เลยดำ ดำขื๋อเลย มีน้ำเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเอาวัวเข้าคอกดีกว่านะ มันเย็นแล้ว เพื่อนจ๋า ได้เวลาเอาวัวเข้าคอกแล้วจ้า เพื่อนๆ บ่ได้เอาเข้าคอกหรอก บ่ได้เอาวัวเข้าคอกหรอกจ้ะ แต่ว่า แค่ประมาณว่า ไปผูกข้างล่างนะจ๊ะ ไปผูกไฮ่นานะจ๊ะ บ่ได้เข้าคอก ให้เพิ่นกินหญ้าอยู่ข้างล่างพุ้น ไป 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 เพื่อนๆ จ้า เพิ่นมีผูกข้างล่าง ผูกไว้ไฮ่นาข้างลุ่มพุ้นนะจ๊ะ เพิ่นกินหญ้า โอเค ถึงเวลาเอาวัวเข้าคอก แล้วก็ไม่ได้เข้าคอก แต่ว่าผูกไว้ข้างนอกนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆ จ๋า มันกินหญ้าต่อ ฝากกดติดตามช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ โอเคเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย